อืมโอเคสวัสดีครับพี่โชค
สวัสดีครับ
วันนี้มีผลิตภัณฑ์อะไรมาเสนอครับกับทีมงานของเราครับผม
อ่า ก็หมวกกันน็อกครับผม
โอ้โหยี่ห้อนี้
อ่า ยี่ห้อนี้ก็
เป็นที่ใฝ่ฝันของหนุ่มที่ขี่รถหลายคน
อ่า คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ ส่วนใหญ่จะชอบกัน อ่า ก็เคยรีวิวไปแล้วครั้งหนึ่งเนาะ
ครับ
ตอนนั้นจะเป็นรุ่น เอ่อ Arai อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น อาร์ อาร์ ไฟว์
อืม
อ่า แต่ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวล่าสุดนะครับ อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น เอ็กซ์ อ่า อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น เอ็กซ์
อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น อ๋อมันก็ยังเป็น อาร์ เอ็กซ์ I R X ของมันอยู่ใช่ไหม
อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น เอ็กซ์
อ่าโอเค
นะครับ อ่า ก็คือ คล้ายๆรุ่นเดิม แต่ว่ารุ่นเนี้ยจะถูกพัฒนาให้เบาขึ้น อ่า แข็งแรง
เดี๋ยวก่อน
ไดนามิกดีขึ้น
มันเป็น มันเป็นรุ่นเก่าใช่ไหมหมายถึงว่าชื่อศิลปินไม่ใช่ศิลปินนักบิดคนนี้เก่า
อ่า มันจะเป็นลาย
อ่าลาย
ลายโรเบิร์ต
อ่าฮะ
อ่า ลายโรเบิร์ต แต่ว่าตัว ตัวหมวกเนี่ย ก็คือเป็นเพิ่งออกแบบมาใหม่
อืม
อ่า พัฒนาจาก อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น อาร์ อาร์ ไฟว์
โอเค
มาเป็น อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น เอ็กซ์
ถ้าใครอยากรู้ก็ไปกดลิงก์เดี๋ยวผมทำลิงก์ของ อาร์ อี ตัวแรกที่กูโชว์มารีวิว
อ่า
อันนั้นคือรุ่นเก่ากว่าด้วย
อันนั้นจะเป็น อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น อาร์ อาร์ ไฟว์
อ่าอันนี้ใหม่กว่า
อ่า ลายโจนาธานเลียมั้ง
จนฮาเลีย
ไม่รู้เลียหรือเปล่า
<laughs> อ่าโอเคตอนนี้ไหนมารีวิวครับ
อันนี้เป็นลายของ Kenny Roberts อ่า เขาจะมีชื่อ Kenny อยู่ข้างหลัง
อ๋อนี่ Kenny
อ่า นะครับ Kenny Roberts
ทรงสีแบบว่าเหมือนนกแอร์นะ
อ่า เหมือน Angry Bird Angry Bird
<laughs> มีพ็อปมีพ็อปมีพ็อป
อ่ะ
โอเค
นะครับ ก็คล้ายๆ Angry Bird อ่า
อ่าไหนมาลองเล่าให้ฟังครับตัวนี้มีทีเด็ดอะไรพิเศษบ้างครับ
ก็สำหรับตัวนี้นะครับ
เล่ามา
ถ้าเคยดูตัวเก่าก็ไม่มีอะไรแตกต่างกันมาก เพียงแต่ว่าจุดที่เคยมีมันจะเปลี่ยนไปอย่างตรงนี้ ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ยเป็นป๊อกแป๊ก
ไอ้ที่เป็นเอาไว้ลมปะ
อ่า ตอนนี้ใช้เลื่อนเอา
เป็นเลื่อน
เปลี่ยนเป็นเลื่อนหมดแล้วนะครับ
ไอ้ไอ้นั่นไม่กดกดใช่ปะ
ใช่ เป็นป๊อกเป็นแบบกดกดลง
จำได้
อันนี้ใช้เลื่อน
อืม
เลื่อน ให้ลมเข้าลมออก อ่า นะครับ แล้วก็
มีอะไรอีก
คิ้วเหมือนเดิม
อ๋ออันนี้ อันนี้ก็คือเป็นไอ้จุดที่เป็นลมใช่ปะ
ใช่ ก็คือลมเข้าทางนี้ได้ทางคิ้ว
สองข้างเย็นไหม
อ่าก็
เหมือนเดิมไหม
จริงๆแล้ว อยากจะบอกว่าคือ เอ็น แม็กซ์ คิวสูงมาก
อ๋ออันนี้
แทบไม่ได้รู้สึกเลยเลย
ถ้าเป็นแต่ก่อนขับห้าร้อย
อ่า
ก็จะค่อนข้างจะเย็น
ก็อ่า
ก็ถ้าเป็น เอ็ม แม็กซ์ คือลมมันยังไม่ได้เข้ายังไม่รู้
อ่า ก็เมื่อกี้ลองขับของซันดูก็เสียงดังดีครับ ลมเข้าฟึบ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 
เดี๋ยวลองเปิดเปิดเปิดหน่อยดูดิไอช่องลมมันเป็นยังไงอันนี้ให้ให้คนที่แบบว่าอย่างผมยังไม่เคยใช้หมวกราคาสูงขนาดนี้นะครับ
อ่านี่นี่ เริ่มเริ่มจากช่องลมข้างบน
อ่า
อ่านะครับ
อันนี้คือลมจะเข้าฟื้บเข้าไปอย่างนี้แล้วเข้าไปเป่าหนังศีรษะด้านบน
เข้าไปอย่างนี้ อ่า แล้วก็อันนี้
ก็เหมือนกัน
มีลมเข้า แล้วอันนี้
เข้าจากตรงคิ้ว แต่ต้องบอกก่อนว่าอันนี้ไม่ได้ไปเป่าตา
อ่า อ่า ก็คือมันวิ่งผ่านไปอยู่แล้วครับ
ใช่ไหม ให้ลองลองเปิดดิ อ่า
อ่า แล้วก็ทางลมเข้าต้องมีลมออก
มี flow มี
ตรงนี้
flow air flow
ให้ให้ส่องมาตรงนี้ครับ จะเห็นว่ามันขยับ
อะไรดิ
อ่า
อ่า
จะเห็น ว่ามันเปิดปิดรูอยู่
อ๋อนี่นี่มันกระจกใสๆตรงนี้
อ่า
มีกลไกนะครับนี่มีกลไกจริงๆนะ
อ่า
คือจะได้รู้ว่าของราคาสูงไม่ได้หมายความว่าสูงอย่างเดียวมันมีเทคโนโลยีติดมาด้วย
อันนี้เนี่ยจริงๆมันมีมาตั้งนานแล้ว
สปอยเลอร์
มีมาตั้งแต่ มีมาหลายรุ่นแล้ว ตอน อาร์ อาร์ ไฟว์ ก็มี นี่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้
ก็คือลมก็แบบฟูบมาก็ผ่านมาตรงนี้
มันก็จะ
กดศีรษะเรา
เป็นทางผ่านของลมดีขึ้น
อ๋อ
นะครับ
หมอบช่วงหมอบแปลนไป
แล้วก็ ตรงนี้ อ่า
นี่คือลมตรงปาก
ครับผม
อันนี้เข้าปากไหมหายใจได้
ที่เด็ดอยู่ตรงนี้ครับ ลองส่องเข้าไปจะเห็น ในช่องเนี้ยจะเห็นเส้นใยสีดำๆ
ในนี้ใช่ไหม
อ่า ลองส่องดู
เดี๋ยวกันนะ ผมจะเห็นแบบนี้นะครับเราก็นะครับปึ๊บอ่ะ กล้องเออเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วกล้องใหญ่นั่นคืออะไรครับ
อ่าตรงเนี้ยเป็นกรองอากาศครับ เป็นเส้นใยกรองอากาศ
อืม
คาร์บอน
เหมาะสำหรับแบบขับในเมือง
อ่า ก็คือเอาไว้กรองอากาศ
กล้องชั้นเบอร์มากเลยแต่ก็โอเคครับผม
อ่า แล้วก็ อันนี้ภาพรวมของภายนอกก็เป็นประมาณนี้นะครับ
อืม
อืม ทีนี้มีอะไรใหม่อีกก็คือวิธีถอดชิว
ชิวหน้านี้
ชิวถ้าถ้าไม่รู้ค่ะตอน อาร์ อาร์ ไฟ นี่มีตรงนี้เพิ่มเข้ามานะครับ กดแล้วก็ มันจะล็อกแน่นหนาขึ้น
อ่าฮะ
นะ กดล็อกได้ อ่า นะครับ
เอาเดี๋ยวก่อนคือหมายถึงว่าเราสามารถใส่ปิดปิดไปปุ๊บแล้วก็ล็อกไม่ให้เปิดก็ได้
อ่าครับผม ทีนี้ถ้าเป็นรุ่นเก่า เอ่อ สามารถถอดชิว ตอนถอดชิวเนี่ย เราจะมันจะมี อ่า คล้ายๆกับปุ่มอะไรให้เรากด แล้วมันก็ดึงชิวออกมาทั้งอัน แต่ว่าสำหรับรุ่นนี้ สำหรับรุ่นนี้เนี่ย เราจะ ถอดแผ่นนี้ออก แทน นะครับ
เปลี่ยนได้
กดตรงนี้เข้าไป
อือหือ
อ่า
หลุดแบบนี้กันเลยทีเดียวเชียวโหทุกชิ้นนี่
นะ
make in Japan เลยนะครับนี่
อ่า
รายละเอียดแบบว่า make in Japan เลยนะ
มีสายห้อยๆไว้กันหลุด
โอ้โห
ถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ย มันจะ ถอดตรงนี้ออกมาไม่ได้
ฝาข้างอะนะ
ใช่คือไม่เน้น
ดูคนให้ลูกค้าให้ลูกค้าให้เพื่อนๆดูกลไกก่อนนะครับใครที่ชอบหมวกรุ่นนี้เนี่ยงานประณีตสมกับเป็นงานญี่ปุ่นมากนะครับรายละเอียดมาเต็มจริงมี Arai Made in Japan ตรงนี้ด้วยนะครับโอ้โหแน่นอนนะครับ
อ่า
โอเคอันนี้ให้ดูเพื่อนๆดูนิดหนึ่งครับอันนี้คือช่องลมที่ว่านี้ ที่อยู่ตรงหน้ากระจกใช่ป่ะ
อ่า
มันไม่เกี่ยวไม่ใช่ใครจะคิดว่าเฮ้ยมันเป่าลูกตาไม่ใช่ไม่เกี่ยว
อ่าเดี๋ยวใส่ให้ดูว่าเห็นมันไม่
อ่าอ่าดูดูดู ฟึบ อ่ะ
อ่า
อะไรใกล้โอเคเห็นไหมครับว่า
จะเห็นว่ามันไม่ได้ไม่ได้เข้าคิว
ไม่เกี่ยวลูกตา
อืม
ก็คือว่ามันมันเหมือนว่าเห็นป่ะมันไม่เข้าลูกตานะครับมันก็คือผ่านมันประโยชน์มันคือ
อ่าเข้าไป
เป่าหัว
ใช่
อ่าเป่าหัวของเรา
แล้วก็นอกจากตัวนี้เนี่ยที่ที่ชอบเพราะว่า นอกจากมีกรองคาร์บอนแล้วก็ผ้าเนี่ยจะเป็นแบบ anti-bacteria ข้างในเนี่ยนวม
อ๋อผ้าในนี้
อ่าปกติเขาต้องสวมโม่งกันสำหรับใบนี้ไม่สวมครับ
อ๋อคือมันมีผ้าแบบ anti-bacteria แล้ว
ใช่ใช่ ก็ชอบตรงว่ามัน anti-bacteria คือมันจะไม่มีกลิ่น
รายละเอียดเก็บดีมากไอตัว
อ่า
นี่คืออะไร
พวกนี้จะถอดได้
ขอสอดซักได้อีก
อ่าถอดได้ประมาณถอดได้แต่ไม่ขออนุญาตไม่ถอดแล้วกันครับ
เออไม่ถอดดีกว่าอ่ะแล้วนี้ระบบล็อกคาง
ระบบล็อกคาง
เป็นแบบอะไรนะ safety ring
อ่า ดี ดี ring ครับ
อ๋อดีดี ring เหรอครับ
ระบบล็อกสายก็เป็น ดี ดี ring เหมือนเดิมตัวนี้ไซส์
เหมือนเดิม
M อ่าไซส์ M
อืม
นะครับตรงนี้ Emergency
คือ
คือจริงๆแล้วกรณีเกิดอุบัติเหตุอ่ะเขาก็ไม่อยากให้ต้องถอดหมวกกันน็อก
emergency อันนี้คืออะไรวะ
ต้องถอดหมวกกันน็อก นะครับ เกิดเกิดอุบัติเหตุแล้วต้องถอดหมวกกันน็อกขึ้นมา แต่ไม่อยากให้มีการสั่นสะเทือนเอ่อไม่อยากให้กระทบ ถึงอ่าผู้บาดเจ็บมากเขาจะดึงตรงนี้ออก จะทำให้นวมเนี่ยหลุดออกมาง่ายดาย
โอ้โห สองข้างนี่
ใช่ครับผม
อันนี้คือถ้าดึงปุ๊บก็คือนวมจะหลุดออกมาเลย
ใช่ ใช่โดยโดยที่ มันสามารถที่จะถอด หมวกออกง่ายขึ้น
อืมโอ้โหใส่ใจอ่ะ
อ่า
งานใส่ใจอ่ะ
นะครับ
เป็นไงครับสุดท้ายสนนราคาตัวนี้
เออ
บอกได้ไหมครับ
จริงๆราคาผมว่า ถ้าคนที่สนใจอะไรอีกน่าจะพอพอทราบกันไปเปิดดูเอาแล้วกันนะ
โอเคนะครับราคาก็ไปหากันตามเว็บได้เยอะแยะนะครับใคร
อ่า
ถูกใจรุ่นนี้ก็จัดไป
แต่ถ้าคุณโทรมาภายในสิบนาทีนี้ ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่นะ
อ่า
โอเคครับคลิปนี้ก็มา รีวิวอีกแล้วนะให้เพื่อนๆที่ใครชอบ แบรนด์นี้ นะเพราะว่าเป็นแบรนด์ที่ผมเชื่อว่านักบิดโดยเฉพาะคนที่ขับรถที่ต้องใส่ใจสุขภาพนิดนึง <laughs> เพราะว่าแบบรักชีวิตนะนะ ของราคาแพงแต่ว่าผมอยากบอกว่า บางคนจะพูดว่าใบละสี่พันก็พอแล้วเงี้ยแต่จริงๆผมมองเนี่ยผมเองผมก็ใส่ไม่ได้แพงหรอก แต่ผมเห็นราคาสองหมื่นแต่ผมเห็น detail งานแบบมันละเอียดมากเลยนะแบบ ประมาณอย่างเงี้ยแค่ไอ้ผ้า anti bacteria อะไรพวกเนี้ยแล้วก็มีอะไรนะคาร์บอนใช่ป่ะ
ใช่ครับ
คือแบบเนี้ยมันหาไม่ได้ไง เป็นถามนิดนึง Kenny อะไรนะ
เคนนี่โรเบิร์ต
เป็นความรู้เดี๋ยวสำหรับคนรุ่นรุ่นรุ่นน้องใครๆก็ตามที่แบบจะไม่ทราบ Kenny Roberts เป็นใครครับ
อ่ารุ่นนี้เนี่ยเป็นรุ่นลาย Kenny Roberts replica นะครับ Kenny Roberts เนี่ยเป็นนักแข่งมอเตอร์ไซค์ที่ค่อนข้างจะมีอายุ จากคลิปที่ผมไป search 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 หาดูเนี่ย ผมจะมีอยู่คลิปหนึ่งพูดถึง
อ่าฮะ
Kenny Roberts เนี่ยที่ปี หนึ่งเก้าแปดศูนย์ใส่หมวกลายนี้เลย
หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ครูซันเกิดหนึ่งเก้าแปดห้าครับผม
อ่าใส่หมวกลายนี้ครับ
<laughs> โอเค Kenny Roberts เป็น
เคนนี่โรเบิร์ตครับ
ขี่รถอะไร
ขี่รถยามาฮ่าเอ่อ
วาย แซด
วาย แซด เอฟ มั้ง
เครื่อง
ห้าร้อยซีซี
ห้าร้อยซีซี
เอ่อถ้าดูเท่าที่ดูน่ะน่าจะเป็นเครื่องสองสูบเอ้ย
สองจังหวะ
เครื่องสองจังหวะ
เออ
และมีท่อสองอัน
อืม
กำลังสงกำลังคิดว่ามันอาจจะเป็นเครื่องสองสูบสมัยก่อนหรือเปล่าแล้วใช้สองจังหวะ
ใช่ ใช่เลยเป็นเครื่องสองสองจังหวะแล้วทำงานสองสูบ โดยยิงท่อแยก แรงมากนะครับก็คือลูกสูบข้างละสองร้อยห้าสิบสองข้างนึกเอาแล้วกันว่าแรงขนาดไหนในยุคนั้น
เคนนี่โรเบิร์ตแล้วรถจะแบบทรงโบราณโบราณหน่อยตูบเหลี่ยม
ทำได้ นะครับ อ่าเป็นยามาฮ่าเอ๊ะก็คุณโชคเปลี่ยนมาเป็น เอ็น แม็กซ์ ใช่ไหม
ๆอ่าว่าจะไปทำสีเหลืองอยู่
ไปซื้อยามาฮ่า บ้ากันไปใหญ่โตโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ล่ำลากันไปนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ ติดตามช่อง Teacher Biker ครับก็มารีวิวนะครับวันนี้เพิ่งเห็นหน้าตอนจบ โอเคแล้วก็หมวกนี้ราคาเท่าไหร่เราไปหา search กันถ้าชอบก็ซื้อนะครับแล้วยังไงก็พบกันในคลิปต่อไปนะครับผมบ๊ายบายครับผู้ชม
สวัสดีครับ